เอาจริง มาแล้วครับอนุบาลแบ็คแฮม
มาแล้ว
อนุบาลบาทหำ
บาดหำเลยเหรอ
เออกูอยู่ในอนุบาลเลย
กูกำลังวิ่งไปว่ะกูอยู่ไกลไกล
เฮ้ยหมู
เออเสียงแม่ง
อ้าวโดนดิหมู
มีรูหนึ่ง
เฮ้ยมันย่ออยู่มันย่ออยู่มันย่ออ่าเดี๋ยวบอกนะแป๊บนึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
มาหาผมอยู่
อุ้ย
มันย่อ
ไหนกัน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่มาเลยบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่บ้านใหญ่
ผมผมอยู่บ้านฟ้าบ้านเนี่ยผม วันหนึ่ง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 
มันจะมีตู้ตรงทางทางหลุมอะตู้ทางหลุมอะมันมันจะก็ต้องเดิน
กำลัง อ๋อโอเค
มายังตู้ทางหลุม
มา
กำลังไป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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ
ตู้หลุมมาตู้หลุมก่อนตู้หลุมก่อนมาตู้หลุมก่อน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวนี่ อ่ามาตู้หลุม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 
คนละฝั่งอะ
เออไอ้ก๊อฟอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เออเออ
ห้องเรียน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 
พี่ไอ้ก๊อฟอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เอ้า
ห้องเรียน
มันเฮม
วิ่งออกไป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 เบสมึงลากดิมึงยังไม่ได้โดดเลยมึง
กลับมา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 
นี่ตรงนี้
อยู่ไหนอยู่
ต้องลาก
ตรงนี้ตรงนี้ไอ้
ไหนอยู่ไหน
เกมห้อง
ไอ้ก๊อฟมึง
ก๊อฟไอ้ก๊อฟอยู่นี่
นู้นดิ
ยังไม่โดด
ห้องไหน
ไอ้ก๊อ
ห้องเรียน
ห้องไหน
ฟอยู่ในห้อง
ห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เออ
ไอ้ก๊อฟอยู่ในห้องเรียนห้องเรียนเด็ก
ไปดิไปดิ
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
อนุบาล
เอาโดด
อาจารย์เฮม
เฮ้ยมันจะตีว่ะ
ไอ้กูเข้าไปเข้าไปเข้าตู้หลุมกูไปเข้าตู้หลุม ไปเข้าตู้หลุม
ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
จานเข้าตู้หลุมไหม จานเข้าตู้หลุมไหมจานเข้าเลยจานเข้าเลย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 
เออข้างล่าง
แป๊บนึงแป๊บ
ตู้หลุมอะ
ก็ได้เหี้ยข้างล่างก็ได้
นึงไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอเคโอเคมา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 
โอเคโอเคจานตู้
อยู่ตู้หลุมอยู่ตู้หลุม
ข้างล่างนี่แม่งบังคับเดินจัดเลยวะ
เออเออเออผมมาผมมาผมมา เฮ้ยตีล้มตีล้ม
ลีอยู่กูลีอยู่กูลีอยู่พี่เอกกูลีอยู่
อยู่ไหน รีอยู่เหมือนกัน แยกย้ายปั่นไฟ
เหี้ยแล้วกู
กูรอ
ตู้เนี้
ดูดิกู
ตู้นี้กูรอตู้นี้เดี๋ยวกู
ยตู้เนี้ย
จะมาดู
รอ กูลีกูลีอยู่กูลีอยู่กูรอกูรอตู้นี้ วนมาวนมาวนมาวนกลับมาตู้เดิมวนกลับมาตู้เดิม
มากลับมา
มามัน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 มาแล้วมันมาแล้ว เอ้าหัว
<laughs> ฟังแค่เสียงก็รู้ว่าเจ็บ
กูกูรอตู้ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้ตู้ตู้ที่กับโดดที่ที่กับอยู่ที่ตู้ที่กับโดด
ห้องเรียนข้างบนห้องเรียนข้างบน
ตรงนี้ข้างบน
เฮ้ย ผมผมไปหาปั่นไฟก่อนนะ นี่มันเข้าตู้กันรัวๆเลยไหวพวกนะ
กูอยู่ตู้รูกูอยู่ตู้รู
เดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้มันมีรูน
ไปก็ไป
ตู้รูก่อนตู้รูก่อนตู้รูก่อน
ตู้ลูกใครอยู่ตู้ลูกใครอยู่
กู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 อยู่ตู้รูกูอยู่
กูอยู่ข้างล่างนะ
อ่ะ
ตู้รูกูอยู่ตู้
กูอยู่ข้างล่างนะ
มากูมากู
รูเออ
กูอยู่
มากูมา
เดี๋ยวกูลากไป
ตู้ล่างกูอยู่
เออกูลากไปข้างล่าง
ลากมันละ
ตู้ล่าง
ให้กูลากไปข้างล่างไอ้เอาตู้ลูกก่อนเอาตู้ลูกก่อนเอาตู้ลูกก่อน
กูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่าง
ตู้รูกับรูล่าง ไอ้เยอะอยากไปโดดว่ะ
สวย
ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมดึงมันยึกยักมันยึกยักอุ้ยยังไม่ได้มันนี่ใช้ไปแล้วไอ้ก๊อฟอยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างล่างเหรอ
มันยึกยักเหรอ
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง
ข้างล่างอยู่ข้างล่างมึงอยู่ไหนเบสมึงอยู่ไหน
อุ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้อุ้ยมาข้างนอกใช้ไปแล้วกูล้มแล้ว
เบสมึงอยู่ไหนข้างนอกใช้หมดแล้วมันมันยัดซ้ายคูณสองแผ่นเลยข้างนอก
เจ็ดสิบสองกูเจ็ดสิบสองกูอยู่
กูออกมาแล้ว
อยากไปโดดว่ะโอ้
ข้างบน
เฮ้ยแป๊บนึงจะเสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปด้วย
ล้มแล้ว
เสร็จแล้วเครื่องหนึ่งเสร็จแล้ว
กูหลุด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 แน่นอนกูหลุดแน่นอนกูหลุดแน่นอนกู
รู้แล้ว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 
เขามาเขามาเขามานี่เขาเขามานี่เขาเขามานี่
หลุดแน่นอนไปเข้าตู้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 เอ็มวาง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 
เฮ้ยมันวางใส่หัวเปล่าใส่หัว
มันรู้
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ขึ้นไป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 
ใส่หัว
เอกหิวเปล่า
ดูจาน
มันขึ้น
หิวอยู่
ใส่หัวแล้ว
มา
หิวอยู่
จานเขาลากมาจาน
ใส่หัวแล้วใส่หัวแล้วใส่หัวแล้ว
ใส่หัวใส่หัว
มันปล่อยซึมว่ะ
ปล่อยเฟรมเลยตรงนั้นน่ะ
ปล่อยซึมว่ะ
มันย่อมั้งมันน่าจะย่อนะ
ไม่ยอม
ไม่ย่อไม่ย่อไม่ย่อจานเจจาน
อยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วย่อแล้วย่อแล้วมา
จาน
แต่
แล้วมาแล้ว
เจเข้ามาช่วยเบนได้เลย
กูได้ปะ
โอเค ไปหาพี่เอกไปหาพี่เอกไปหาพี่เอก
มันไล่ไปแล้ว
ไปมาหากูมาหากูมาหากู
ช่วยเบนช่วยเบน หิวเสร็จเลย
กลับปะ
มันตรงข้ามกับบ้านนี่มันมันมันอยู่ตรงแบบคอมโบกับบ้านฟ้าเลย
ผมอยู่ข้างล่าง เออว่ะ มันจุกเด็กมี
มาดิก็ก็พามาดิ ตู้ข้างล่างตู้ข้างล่าง
มึงอยู่กล้องล่างใช่ไหมครับ
มีสองตู้มีสองตู้
โอเคกูไปด้วย เรียกมา
มาแล้ว
เฮ้ยมันรู้
ไอ้ไอ้หมอนี่มันรู้ไอ้ครับ
ไอ้หมอนี่
เออกูมีก๊อกสองกูมีก๊อกสองมีก๊อกสอง
กูมีกล้องสอง
มีก๊อกสอง อะไรอะ
แก่แล้วแก่แล้วกูแก่แล้วกูแก่แล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ ย
ไอ้กูเจอรูนด้วยกูเจอรูนด้วย
มา มาตรงบ้านเมื่อกี้ได้นะ เนี่ยนะไอ้ตรงไอ้ตรงชั้นใต้ดินเมื่อกี้มาได้มาได้ มายัง
มันจะโดนไหม
จานมันกลัว
โอ้โหฉีก
น่ะมึง
จานมันกลัวมันกลัวมันกลัวมันโยกมันโยกมันโยก
ไกลมัน
โดนไปก่อนหนึ่งที
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เออเออจานจานวนอ้อมเข้ามาดิเอาจานไม่วนอ้อมเข้ามาจบแล้ว
ไปแล้ว ไม่ได้กดเข้าไป
โอ้
ไม่ได้กดเข้าไป
โหมึงไหวปะเนี่ยมึงไหวปะเนี่ย
ไม่ได้กดเข้าไป
ไอ้เหี้ย
ที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
อยู่บ้านฟ้าไม่เอาไม่เอาตามจานเจไปตามจานเจไป
ดูกูดิกูจะเสร็จแล้วกูจะเสร็จแล้ว
มันระแวงตู้แน่มึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งผ่านตู้หลุมอ่ะ
เฮ้ย มาตู้หลุมมาตู้หลุมหน่อยดิมาตู้หลุมหน่อยดิ
เออเดี๋ยวกูเข้าไปกูเข้าไปเดี๋ยวกูเข้าไปมันกลัวแล้วตอนเนี้ยมันกลัวหมดแล้ว
กูว่า กูว่ามันจะล้มแล้วว่ะ
มาดิมาดิมึงกลัวว่าเรากลัวว่าเราเพื่อนโอ้มันไม่กลัวมันใส่เลยมันพุ่งชนพุ่งชนทุกสถานการณ์ ช่วยกูด้วย
ตู้ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
เอา เอาจ่าเจมึงทำอะไรเนี่ย
กูบอกให้กูบอกให้เอ้าจานเจ
ไอ้เจอยู่ไหนวะ
อ่า
แล้วมึงวิ่งกลับขึ้นมาทำไม
ไม่เมื่อกี้
มันจะพาลงใต้ดิน
เล่าจ่าเจ
ก๊อฟก๊อฟ
พี่เอก
เมื่อกี้
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
ไปบล็อก
มันติดหลัง
มาแลกเลือดมาแลกเลือดจานเจหน่อยก๊อฟ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันติดหลังกูแล้วอ่ะกูเลยต้องวิ่งไปตรงนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันใส่หมวกให้ผม
เฮ้ยสับใส่หัวแล้วอ่ะ
ก๊อฟมาอยู่ก่อนก๊อฟก๊อฟมาอยู่ก่อน
ใส่หมวกให้ผม มันอุ้มไปแล้วไป regroup ก่อน regroup ก่อน เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนว่ะ
เอ้ยมันเอาขึ้นข้างบนเอาขึ้นข้างบน
มึงไหวหรือเปล่าวะเพื่อน
มันเอาขึ้นข้างบน
ข้างบนเฉยเลย
มึงเอาไหวหรือเปล่าไอ้ก๊อฟ โอ้กูลากมาอย่างนานเลย มันมองไปที่โรงเรียนนะโรงเรียนโรงเรียน
มันมีมันมีอุ้มแล้วล็อก
มัธยม อุ้มเราล็อกเครื่องว่ะ
กูปั่นแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
กูไปแล้ว
โอ้เครื่องแม่งอยู่อย่างไกล
โอ้กูติดว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมกูรู้สึกเหมือนมันเหมือนกูได้ยิน โทเทมไฟเลยวะ
กูกำลังถอดหัวว่ะ
เฮ้ยมันคืนกินความหวังไว้เนี่ยเหี้ยแหละ
กินกินความหวังเหรอ โอ้ยกูถอดหัวไม่ติดเลยกูเหลืออันสุดท้ายแล้ว
อะไรใจเย็นดิเครื่องเครื่องยังไม่ติดเลยสัส
อยู่หลังโรงเรียนอยู่หลังโรงเรียน
กูซุ่มอยู่กูซุ่มดูอยู่ที่บ้านยายใจกูกำลังขี่ออกมาให้ไปช่วยได้นะ
บ้านใจใจ
บ้านยายใจ
แต่เดี๋ยวไปช่วยดิ
ขี่มาให้แล้วขี่มาให้แล้ว
มึงระแวงอะไรขนาดนั้น
แป๊บนึงแป๊บนึงผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่
พี่เอกมาบ้านสองชั้นเหรอ
เออกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างบ้านสองชั้น
ไอ้ก๊อฟให้กูไปช่วยมันปะวะ
มันมาปะมันไล่ปะมันไล่ปะ
ไม่ไม่ไม่ไล่กูไล่กูข้างล่างไล่กูข้างล่าง
เออเนี่ยกูอยู่กูอยู่ตู้บนกูอยู่ตู้บนจะขึ้นเปล่าจะขึ้นเปล่า
เออ
เดี๋ยวผมไปช่วยก๊อฟผมไปช่วยก๊อฟเองผมช่วยก๊อฟเอง
ไม่ไม่ไม่มันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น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 เบรกขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ผมช่วยก๊อฟผมช่วย
มาดิมาดิกูอยู่ตู้บนกูอยู่ตู้บน
มึงไม่ถอดหัววะเพื่อน
กูถอดจะไม่ติดเลยเนี่ยกูวิ่งมารอบแบบแล้วนะ
ตู้นี้กูอยู่ตู้นี้กูอยู่ตู้นี้กูอยู่ตู้นี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเป็นควยอะไร
สวย
เป็นควยอะไร
มาที่มึงเห็นปะวะตัวมันกรีดร้องเมื่อกี้
เบนซ์มันไล่มึงมาถ้าได้มึงวนมาตู้ตู้ตรงไม้ดิ
เออไล่กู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 
ตู้ตรงไม้ตู้ตรงไม้มึงวิ่ง
ตัวกูมันกรีด
ได้ได้ได้
ผ่านไม้มา
ร้องนะ
ได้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 
มันโดน
ส่งใครมาร้องอะไรวะ
ได้
มันกรีดร้องดังเออ
มึงติดสถานะตัดสินใจเหรอ
ติดสถานะติดสถานะปลอดกันบัง
มึงวิ่งเลยไม้ไปนะกูไม่ใช่อยู่ตู้มึงนะกูอยู่ตู้เลย
อยู่กู อยู่กูไม่ได้
กูถอด
ไม้ไป
รู้เรื่อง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 
หัวแป๊บ มานี่มาเต้มาเต้มาเนี่ย
เออไม่ต้องเดี๋ยวกูลงไปใต้ดิน
พี่เอกต้องเล่นแล้วนะ
เนี่ยเรามาปั่นไฟตรงนี้ต่อไง
ต้องเล่นนะต้องเล่นนะพี่เอกต้องเล่นนะ
เออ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 
กูลงกูจะไปค้นกล่องเอากล่องพยาบาล
เอ้ยมาไล่กูมาไล่กูมาบ้านฟ้าไล่กูมาบ้านฟ้า
โอเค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 
มาโรงเรียนมาโรงเรียน
เอ้ยไม่ไล่ไม่ไล่มันหาพี่มันหาพี่มันหาพี่เอก
ให้กูทำ เอาเหี้ย ไอ้เหี้ย
กูเปิดกล่องไวมากเลยว่ะ
ไล่กูเหรอ
เฮ้ย
ไล่
แบบโคตรไวอ่ะ
กูถอดหัวได้แล้วเก้าเก้าดอนกูยังไม่หมดอายุเลย
กูตี
โหมึงเช่านานจัง
มันเห็นไม้มันเห็นไม้ด้วยเหรอ
เช่านานกูเช่ารายปี
ไอ้ไอ้เหี้ย
สุดๆแล้วว่ะ
นึกว่าแม่งจะเดินเลยไปเลยสัตว์ไม่ทัน
หกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
มันย่องไป
ก๊อฟย่อมาย่อย่ออยู่ก๊อฟ ก๊อฟตู้บนก๊อฟตู้บนก๊อฟมันขึ้นตู้บนเลยก๊อฟตู้ตู้บนเนี่ยมันขึ้นเลย
หกสิบเปอร์เซ็นต์
มึงเลี้ยวขวาไปปุ๊บมันขึ้นปั๊บเลยนะ เข้าไปเลย เออเดี๋ยวกูวนให้ก่อน
วนไปก่อนวนไปก่อน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบ
เออ
มันมันวนพี่เอกมันดัก
เปอร์เซ็นต์
เออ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  เข้าตู้แทงเลยเหรอ
แต่เจช่วยไปคืนนี้ก่อนนะเจช่วยไปคืนนี้ก่อนจะเสร็จแล้ว
เออเข้าตู้ทางเลย
เอาสุดเลยเหรอ ไปเด้ไปเด้ เรียบร้อยพี่เอก แทงหลังมา อยู่ตู้ไหนกัน
ออกมาออกมากูรอกูรอกูรอฉีดยาอยู่
เอกล่วงมาแล้ว
ไปสวยกูเลิกขึ้นไปกูเลิกขึ้นไปเบนพร้อมยัง
ตู้ล่าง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 
ตู้ไหนวะตู้ล่างตู้ไหนวะ
ผมอยู่ตู้บนผมอยู่
เฮีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตู้นี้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 
ตู้บนผมอยู่ตู้บน
หลอนแล้วอ่ะ
ตู้นี้ตู้นี้
ผมอยู่ตู้บนนะผมอยู่ตู้บน
อะไร อะไรเออลากขึ้นไปให้ลากขึ้นไปให้ลากขึ้นไปให้
อะไรอะไรได้เดี๋ยวผมนั่ง
ไอ้ยไม่ไล่พี่เอกนะไล่พี่เอก
มันจะเอากู
อยู่ตู้บน
เดี๋ยวพี่เอกลากขึ้นไปพี่เอกลากขึ้นไป
มันจะเอากูมันจะเอากู
ลากขึ้นไปลากขึ้นไป
ตู้บนตู้บนตู้บน
ลงล่างก่อนเดี๋ยวลงล่างก่อน
เอ้ยผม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 อยู่ตู้เดิมผมอยู่ตู้เดิมผมรีเสร็จแล้ว
มันถีบไม้มันถีบไม้
ได้จานเจรู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบนก่อน
ตู้เดิมตู้เดิม โอเคโอเค <laughs> ตู้เดิมอยู่ตู้เดิม เอาให้ตู้มันพังไปข้าง
มันเอาพี่เอกว่ะมันเอาพี่เอกมันเอาพี่เอก
มันโกรธแค้นพี่เอกอะไรขนาดนั้นนะ
ผมขึ้นไปข้างบนผมขึ้นไปข้างบนผมขึ้นไปข้างบน
โอเคพี่เอกผมอยู่ข้างบน นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะพร้อม
สวย
support เสมอ
กูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่าง
ก๊อฟฮิวกูก๊อฟฮิวกูดิ
มันอยู่กับใครไม่รู้
ก๊อฟฮิวกูหน่อย
กูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้เดิมตู้ล่างตู้
พี่เอกมึงอยู่กูก่อน
ตู้ล่างตู้ล่าง
เดิม ตู้ล่างตู้เดิมพี่เอก
เฮ้ยผม
ไล่
ไม่รู้
อยู่ตู้
ใครอ่ะ
ไปไหนไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วกูอยู่อยู่กูอยู่อยู่
บนผมพร้อมอีกรอบแล้วผมพร้อมอีกรอบ ผมอยู่ตู้บนผมอยู่ตู้บน แป๊บนึงผมปั่นไฟรอแล้วกันผมปั่นไฟตรงเครื่องบนรอแล้วกัน
ไปรอไปเลยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านของเรา
โอเคโอเคปั่นรอก่อนปั่นรอก่อน
กู
เออบ้านของเราห้ามเข้ามาเข้าใจบ่
บ้านเช่านี้ราคาแพง
เออ
กูดูให้ตรงบันไดอ่ะ
พี่ฆาตกรไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยกูกำลังพามากูกำลังพามาเข้าสามคนเลยเข้า
เออมึงดูให้นะตรงบันไดนะ
เฮ้ย
สามคนเลยเร็ว
กูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่าง
มันย่องอยู่อ่ะ
มึงยืนหลอนอย่างนี้เลยเหรอยืน
กูบอกมือท่านมาอยู่
ฆาตกรมาแล้ว
เฮ้ยกูพามากูพามาตู้ล่างใช่ป่ะกูมาตู้
กูอยู่กูอยู่ตู้นี้
ไอ้ก๊อฟเข้า
ตู้ล่าง
กูอยู่
ล่างก่อน
ไอ้ก๊อฟ
ตู้ล่าง
ตู้บน
ตู้ล่างก่อน
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง
ตู้ล่างก่อนตู้ล่างก่อน
ไอ้เจมึงไปตู้บนฝั่งฝั่งนู้นดิ
โอเคผมไปตู้บนอีกฝั่งนึง
นี่ไงล่ะ
สวย
ตู้บนตู้บนตู้บน
ไล่กูไล่กูตู้บอลตู้บอลมาตู้บอลมาตู้
ก๊อฟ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 
ตู้บนตู้บนตู้บน
บอลมา
เออไอไอเบนซ์กูรอตู้ล่างกูรอตู้ล่าง
ไอ้จันเจทำอะไร
นี่ไปไหนเล่น
ไอ้เจ๊
จันเจมึงทำอะไร
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เอ
นี่ไง
เออเออ
ล่างอยู่ตู้ล่าง
อ
ไปโดนตีได้ยังไงวะน่ะ
อยู่ตู้ล่างอยู่ตู้ล่างอยู่ตู้ล่าง
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ตู้ล่างอยู่ตู้ล่าง
ลากลงไปแล้วมันลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ตู้ล่างมาเลยมาเลยมาเลย
ตู้ล่างอยู่ตู้ล่าง
นี่
เฮ้ยฮิวกูหน่อยมาตี้เพื่อนรัก เพื่อนฮิวกูหน่อย
มาใกล้ๆดีเราจะปั่นไฟเครื่องนี้
เฮ้ยไอ้วนอยู่วนอยู่ไม้ข้างนอกวนอยู่ไม้ข้างนอกไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ผมผมมาผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
ได้ไหมวนอยู่ได้ไหมวนอยู่
ฮิวแป๊บนึงฮิวแป๊บนึง
โอเคโอเคโอ เคโอเคโอเค
infinity stun ว่ะ
ไม่ต้องใช้ไม้ไม่ต้องใช้ไม้
ตู้บนตรงหลุม
ไม่ต้องใช้
หรอก
ตู้บนตรงหลุม
ไม้ใครเขาใช้ไม้กันเฮ้ยผมอยู่ตู้ล่างผมอยู่ตู้ล่างผมอยู่ตู้ล่าง
มามามากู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 มา
ผมอยู่ตู้ล่าง
เฮ้ยมันกลัวไอ้เบนมันกลัวนู้นมันมันกลัวตู้นู้น
ผมอยู่ตู้ล่าง
มึงอะไรเขาเปลี่ยนตู้เปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนเทคนิคมึงจากป่าเล็กฟากุสันน่ะ
ผมอยู่ตู้ล่างผมอยู่ตู้ล่าง
ไอ้หนุ่ม รู้จักอเล็กฟากุสันเปล่าตู้ล่างใช่ไหมได้เลยพาลงไป
ผมอยู่ตู้ล่าง ตู้ล่างตู้ล่าง
เพียงลงลงลงเพียงลงลง
กูมาเอามึงไปเลย
เฮ้ยมัน
ไอ้กลัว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 
ไอ้เจ๊
เอาไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
ไอ้จันเจมึงไหวปะเนี่ยจันเจ
ก็
มันยึกไอ้เหี้ยมันยึก
มึงก็ยึดกับดักดิว
เฮ้ยมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว
ไอเวรไอ้เหี้ย
มันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว
เสียระบบหมดแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตู้ไหนอยู่ตู้ไหน
กูรีอยู่
ยังรีไม่เสร็จ
กูรีอยู่กูรีอยู่ใจเย็นๆ
เดี๋ยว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 อยู่บ้านเล็ก
กูตู้
มันยืนแล้วว่ะ
เฮ้ยมันยืนนิ่ง
ตู้บน
เฮ้ยมันยืนมันยืนแล้วว่ะ
มันยืนนิ่ง มันยืนนิ่ง มันยืนนิ่งอยู่ตู้ไหนนะอยู่
กูอยู่ตู้บน
ปั่นไฟก่อนปั่นไฟ
ตู้ไหนนะ
ตรงหลุมตู้บนตู้บนตรงหลุม
อยู่ปั่นไฟอยู่
ไอ้ก๊อฟ
ตู้บนตรงหลุม
เฮ้ยมันเดินแล้วไอ้เวร
ไอ้ ไอ้เชี่ยแล้วครับครับ
ตู้บนตรงหลุมตู้นี้เออตู้นี้ตู้นี้กูอยู่ตู้นี้กูอยู่ตู้
มันไปบ้านใหญ่หรอมันไม่ตาม
เอาพูด
นี้
ไอ้เจกูช่วยมึงไม่ได้แล้ว
ต้องเลยครับ
กูช่วยมึงไม่ได้แล้วไอ้เวร
ครับช่วยกูด้วย
ขึ้นมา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 
มาผมมาผมมาผมเป็นพระเอกผมเป็นพระเอกช่วยยันเกมผมเป็นพระเอก
ผมอยู่ตู้ล่างผมอยู่ตู้ล่าง
โอเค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 
มึงตันให้โดนดิวะไอ้เวร
ผมเป็นพระเอกผมเป็นพระเอก เฮ้ยมันกลัวเบนมันกลัวตู้นู้นเบนมันถอยมันเบนมันยึกยักตู้มา
อยู่ตู้
พี่เอกไม่ต้องยืนรอพี่เอกไม่ต้องยืนรอวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องยืนรอ
เฮ้ยมันยืนนี่มันยืนนี่หน้าตู้
อยู่ตู้ล่างอยู่ตู้ล่าง อยู่ตู้ล่าง
กูอยู่ตู้ล่างเหมือนกัน
มึงอยู่ตู้ล่างมากันกูไอ้ครับ
เฮ้ยออกไม่ทันไอ้เหี้ยเฮ้ยมัน
เอาไอ้เบน
โอ้
ดึงโอ้โห
โหโดนจก
มันโคตรปิง
ไอ้ครับ
โอ้ยเบนโดนโจก
เลยไอ้สัส
ฮิวฮิวไอ้ครับฮิว
ไอ้เหี้ยมันดึงมันเปิดได้ไงฮัลโหล
ฮิว ฮิวมานี่ครับไอ้ครับ
แล้วที่เหลือขึ้นข้างบนเลยแล้วผมเข้าเองผมเข้าเอง
มันปิงนะมันปิงนะมันปิงนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ผมเข้าเอง
โดนมันยิงหลัง
ขึ้นมาแล้ว
ผมเข้าเอง
อยู่ตู้หลุมมันอยู่ตู้หลุม
เอาตีไม่โดน
เอาไม่โดน
อ้าวตีไม่โดน
อยู่ตู้หลุมอยู่ตู้หลุม
ไอ้ไอ้ก๊อฟขึ้นเลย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 
ตู้หลุมตู้หลุม ตู้หลุมตู้หลุม
เดี๋ยวแป๊บนึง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 ผมวนข้างล่างก่อน ไปขึ้นข้างบนไปแล้วกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ตู้ล่างนะกูอยู่ตู้ล่าง
กูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่างเหมือนกัน
อะไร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 
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟมึงโดดก่อนเดี๋ยวกูโดดตามเข้ามาทางมึงอ่ะ
โอ้เจตนารมณ์มึงชัดเจน เอ้า
มันแทงหลังมันแทงหลัง
เอ้า
ไอ้กูไม่เห็นไอ้เบนป่ะ
แลกเลยปะล่ะแลกเลยปะล่ะแลกเลยปะล่ะ
กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
กูไม่ไหวแล้วอ่ะกูไม่ไหวแล้วอ่ะกูไม่ไหว
มาอยู่ตู้ล่างนะตู้ล่างสองคนตู้ล่างสองคน
กูมีแทงกูมีแทง
กูมีแทงมีแทง
ไหนวะน่ะ
มึงไหวไหมเบน
อยู่ข้างบนมันเฝ้ากูมันยืนจูบกูเลย
แทงมัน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 เออเออ
ต้องมาแล้วมาตู้ล่างสองคนตู้ล่างสองคน
ตัวล่างสองคนตัวล่างสองคนตัวล่างสองคน
ไอ้ก๊อฟถ้ามันก๊อฟกูโดดก่อนก๊อฟกูโดดก่อนกูโดดก่อนถ้ามันมาทางนี้กูโดดก่อนเฮ้ยมันมันดักอีกทางนึงเหรอ
มัน เออ
ปั่นอยู่
เฮ้ย
มัน
ข้างบน
กูกู
อยู่กับใคร
ปั่นอยู่ข้างบน
กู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 ให้มันยืนจ้องตู้กูมันยืนจ้องตู้กู
ไม่รู้ ปั่นปั่นปั่น
อยู่ข้างบนปั่นอยู่ข้างบนปั่นอยู่ข้างบนปั่นอยู่ข้างบน
ยืนจ้องตู้กูเฉยเฮีย
เร็วเร็ว
นี่อะไรวะ
ปั่นอยู่ข้างบน
เร็ว
เนี่ย
ไอ้ก๊อฟมึงดูดีๆ
เฮ้ยกูขึ้นข้างบนกูขึ้นข้างบนกูขึ้นข้างบน
ผมหิวผมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ทำไมกูหายเจ็บไปครับ
สวยน้องมาทีสวยน้องมาที
สวยน้องมาทีสวยสวยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยจานจานอยู่ไหนจานอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันใส่มันใส่หมวกกันน็อกกูเหรอว่า
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
จานยูอ่ะจานยูผมหน่อยจานยูผมหน่อยข้างบนข้างหลัง
โอเคมามา
จานเดี๋ยวผมโดนตีจานช่วยนะ
โรย โอเคเดี๋ยว
เอ้ยเฮียของกูต้องแกะตรงนู้นว่ะเฮียกูจะแกะยังไงวะเนี่ย
จานจานช่วยเร็ว
มาแล้ว ช่วยแล้ว
ไปเดี๋ยวครับ
เฮ้ยมึงฉีกไปก่อนนะบ้ากูต้องแกะหัวตรงนู้นกูต้องแกะหัวตรงนู้น
ออกมาออกมา
โรงเรียนโรงเรียน ไม่ไล่ไม่ไล่ต่อไม่ไล่ต่อ ไม่ไล่ต่อมันกลับไปมันกลับไป
มึงกลับมามึงกลับมา
เดี๋ยวกูล้มให้เดี๋ยวกูล้มให้
ไม่ต้องไม่ต้องจานไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอรอจะเปิด
มึงเปิดเลยมึงเปิดล่อเลยมึงเปิดล่อเลย
เปิด
รอ
มึงเปิดล่อเลย
อยู่เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่เสร็จแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เปิดรอเลย เปิดเปิดแล้ววิ่งออกได้นะหลุมอยู่ตรงไอ้ก๊อฟอ่ะ
หนุ่มฮิวกันบ้าฮิวกันก่อนบ้าเอาเอาจะให้ออกเลยเปล่าหรือไง
หลุมอยู่ตรงกู
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกไม่ออกไม่ทันแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันปิดหลุมเดี๋ยวมันปิดหลุม
มาก่อน
โอเค ไปไปช่วยก๊อฟไปช่วยก๊อฟ ก๊อฟมึงไหวป่าวะ
จานเจอยู่ไหนอ่ะลุมอยู่หน้าประตูก่อนได้ปะ
ผมอยู่ตรงประตูผมอยู่ตรงประตูเลยอยู่ตรงประตูกำลังฮิวอยู่ฮิวอยู่
หนุ่มฮิวอยู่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 
มันจะอุ้มกูแล้วโอ้โหกูคือผู้ถูกเลือก
เออ มาร์ตี้ผู้เสียสละวะ
<laughs>
ก๊อฟมึงไม่มีลุกเหรอ
มาร์ตี้ผู้เสียสละ
ฮะ
มีลุกป่ะ
ไม่มี
มาร์ตี้ผู้เสียสละวะครับน้องๆ
กูเปิดกล่องพยาบาลมา
พิมพ์ อาร์ ไอ พี เนี่ยผมให้
ไอ้เหี้ยตายแล้วนี่
ไม่กูเอาลุกมานี่กู
มาร์ตี้
หว่า
ออกไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาร์ตี้ตาย มาร์ตี้ตายครับน้องๆลอย
เออ
ทำดีทำดี
ลอยขึ้นสู่สวรรคาลัยไปแล้วครับผม นั่นน่ะ
ดี ไอ้เหี้ยช็อตกูโดดหน้าต่างลงมาบล็อกมาบล็อกตอนที่มันไล่จานเจนี่แบบเป๊ะจัดเลยเหี้ยมันเดินทะลุประตูมันไม่ได้
ลอยขึ้นสู่สวรรค์ไปแล้วอ่ะ
มึงว่าโดนด่าป่ะวะ
ตัวกูปั้น
มันจะด่าป่ะมันแค้นจัด
<laughs> มันจะพิมพ์มาวะต้องดูอ่ะ
เฮ้ย
feedback เหรอ
มันคือฆาตกรมันพิมพ์ไม่ได้ <laughs> มันใช้จอยมันใช้จอย
ทำไมอ่ะ
จานเจแต้มสามหมื่นสองตันอะ
<laughs>
อะโหล
เฮ้ยเย็ดเข้
โอ้ my gosh
โอ้โห
มันพิมพ์ไม่ได้มันใช้จอย
ต้องตันสองหมื่นสองอ่ะครับผม เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปเจพูดเล่นเพย์สี่เหรอ
เออ